ค่ะ ในบทเรียนที่ 1 นี้เราจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับวัตถุดิบอาหารท้องถิ่นใต้ เพื่อนำไปสู่การคัดเลือกวัตถุดิบที่ถูกต้องและเหมาะสมในการปรุงประกอบอาหารเพื่อสุขภาพค่ะ สำหรับวัตถุประสงค์ในบทเรียนที่ 1 นี้นะคะ ข้อที่ 1 ให้ทุกท่านรู้จักวัตถุดิบที่ใช้ในการปรุงประกอบอาหาร ข้อที่ 2 เข้าใจประโยชน์และโทษของวัตถุดิบค่ะ ถัดมาสามารถจำแนกและวิเคราะห์ประโยชน์และโทษของวัตถุดิบได้ และสุดท้ายคือสามารถวิเคราะห์การเลือกซื้อวัตถุดิบและการเก็บรักษาวัตถุดิบได้อย่างถูกต้องค่ะ โดยเนื้อหาในบทเรียนนี้นะคะ จะแบ่งออกเป็น 3 ส่วนค่ะ ส่วนที่ 1 คืออาหารพื้นบ้านเพื่อยาอายุวัฒนะ ส่วนที่ 2 อาหารปรับธาตุตามฤดูกาล และส่วนสุดท้ายคือสารออกฤทธิ์ทางชีวภาพ และฤทธิ์ทางเภสัชวิทยาของผักพื้นบ้านค่ะ ในทั้ง 3 บทเรียนนี้นะคะ จะเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีของรายวิชาอาหารท้องถิ่นใต้เพื่อสุขภาพ เพื่อนำไปสู่บทเรียนในหน่วยถัดๆไปค่ะ อาหารพื้นบ้านไทยเป็นคำที่ทุกท่านน่าจะคุ้นหูกันเป็นอย่างดี เรามาขอขยายความในส่วนของความหมายของอาหารพื้นบ้านไทยกันอีกครั้งนะคะ อาหารพื้นบ้านไทยเป็นอาหารที่ประชาชนบริโภคอยู่ในชีวิตประจำวัน โดยอาศัยวัตถุดิบจากธรรมชาติที่อยู่ในระบบนิเวศแวดล้อมอยู่ และที่สำคัญคือมีความจำเพาะเจาะจงกับถิ่นนั้นๆค่ะ ดังนั้นอาหารพื้นบ้านไทยในแต่ละภาคหรือในแต่ละจังหวัดก็จะมีความแตกต่างกันไปค่ะ และแน่นอนค่ะ อาหารก็มีความสัมพันธ์กับการดำรงชีวิตอยู่ของมนุษย์ และเป้าหมายที่สำคัญที่สุดนั่นก็คือเพื่อมีอายุที่ยืนยาวค่ะ ดังนั้นอาหารเพื่อยาอายุวัฒนะจึงเป็นสิ่งที่มนุษย์ทุกคนต้องการค่ะ โดยอายุวัฒนะมีความหมายอย่างหนึ่งคือความเจริญของอายุ ซึ่งปกติมักจะใช้เรียกยาจำพวกที่ช่วยในการเพิ่มอายุหรือทำให้อายุยืน ว่ายาอายุวัฒนะ ในปัจจุบันมีการนำผักพื้นบ้านมาใช้ในการปรุงประกอบอาหารในชีวิตประจำวันมากมาย และจะส่งผลให้เกิดประโยชน์ในแง่ของการป้องกันโรค ส่งเสริมสุขภาพ และทำให้มีชีวิตยืนยาว ซึ่งสารอาหารที่สำคัญในผักพื้นบ้านเหล่านี้ก็จะเป็นพวกวิตามิน อย่างเช่นวิตามิน E วิตามิน D และวิตามิน C รวมถึงแร่ธาตุต่างๆ อย่างเช่นแคลเซียม ธาตุเหล็ก และฟอสฟอรัสค่ะ ก่อนที่จะเข้าสู่เนื้อหาในส่วนถัดๆไป ขอทำความเข้าใจเกี่ยวกับคำว่าสมุนไพรและเครื่องเทศก่อนนะคะ หลายๆท่านอาจจะคิดว่าสมุนไพรและเครื่องเทศเป็นพืชผักชนิดเดียวกัน แต่ความจริงแล้ว 2 อันนี้มีความแตกต่างกันอย่างชัดเจนค่ะ สมุนไพรมีชื่ออีกอย่างหนึ่งว่า herb นั่นคือการนำส่วนประกอบหรือส่วนต่างๆของพืช สัตว์ รวมทั้งแร่ธาตุจากธรรมชาตินำมาผลิตผ่านกระบวนการวิธีการผลิตต่างๆ แล้วหลังจากนั้นนำมาใช้เป็นยารักษาโรคและบำรุงร่างกายได้ค่ะ โดยสมุนไพรที่เราจะกล่าวถึงในที่นี้จะขอเน้นในส่วนของพืชโดยตรงนะคะ สมุนไพรที่ได้จากส่วนของพืชโดยตรงจะประกอบด้วยใบ ดอก ผล เปลือก เมล็ด เปลือกของเมล็ด รากหรือหัว ต้น แก่น กระพี้ เนื้อไม้ รวมถึงเปลือกไม้ค่ะ ต่อไปอีกคำหนึ่งนั่นคือเครื่องเทศหรือว่าสไปซ์หมายถึงของที่มีกลิ่นหอมฉุน หรือว่ามีรสชาติที่เผ็ดร้อนที่ได้จากต้นไม้ โดยปกตินะคะจะใช้ในการทำยาหรือว่าปรุงอาหาร และก็จะทำให้เกิดกลิ่นลดเผ็ดร้อนขึ้นในอาหารและเครื่องดื่มค่ะ มาถึงตรงนี้ทุกท่านน่าจะได้ทราบถึงความแตกต่างระหว่างสองคำนี้ได้มากขึ้นนะคะ